โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเจอกันนะฮะกับฟุตบอลขั้นเทพในวันนี้ครับวันนี้พี่ฟานมาด้วย นะครับผมก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องป็อกบาพี่วันนี้
พอปอกแป๊ก
เอาป็อกบาว่าอยากจะให้อยู่หรืออยากจะให้ไปดี เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเข้าใจนะอย่างผมเป็นแฟนแมนยูอยู่แล้วนะก็รู้สึกแบบเดี๋ยวมึงดี เดี๋ยวมึงแย่ อย่างเช่นโอเคเกมที่เจอกับไลซิกอะโคตรเทพคือแบบโอ้โหแบบจ่ายบอลมีกระทงกระแทกเก็บบอลกลับมาได้จากเฟสให้มาปุ๊บแต่บอลยุโรปกับบอลเนี่ยพรีเมียร์ลีกมันต่างกันไง
อืม จริง ไม่หรอกจริงๆป็อกบา
อืม
คือผมเข้าใจความรู้สึกนะตอนป็อกบามายูเว่อะ
อืม
มันก็จะเป็นดาวรุ่งที่ลงมายิงดีเล่นดี
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งพอเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็ได้เป็นตัวหลักแล้วก็
อืม
ทำความแบบสำคัญให้กับยูเว่เยอะมาก
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งอย่างเปียโลไม่อยู่วีดาไม่อยู่เล่นไม่ออก
อืม
ก็เริ่มเห็นแล้วว่าป็อกบามันไม่ได้เป็นคนที่แบกได้เล่นแบบเป็นผู้นำในกองกลางได้แต่มันเก่งมากฝีมือมันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางแมตช์ที่ป็อกบาแม่งเล่นโคตรเทพทำจังหวะโคตรเทพได้เหมือนฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลได้ที่สองอะ
ครับ อือฮึ อืม ครับ อ๋อ
และที่ มันเจอแมนซิตี้อ่ะ
เกมที่ว่าถ้าเกมนั้นซิตี้แชมป์อยู่แล้วแต่ว่าที่เรานั่งดูด้วยกันจำได้เลยแต่แมนยูไม่ยอมอะแล้วที่ป็อกบายิงคนเดียว
อ่า ใช่ แล้วป็อกบามันแบบเล่นดีมากอะ
อืมอืม
คือป็อกบาเนี่ยไม่มีใครเถียงว่ามันเก่งนะครับทักษะมันดีแต่ว่ามัน
อืม
ความสม่ำเสมอในการเล่นแบบเนี้ยมันยาก
อืม
แล้วก็ปัญหาเลยคือคุณจะโทษแค่ป็อกบาอย่างเดียวก็ไม่ได้
อืม
แมนยูไม่ได้มีระบบให้ที่เอื้ออำนวยให้กับพอป็อกบาเต็มที่
อืม
บวกไปด้วยกับการที่พอป็อกบามันเล่นน่ะ แมนยูมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรตลอดเวลาแล้วป็อกบามันต้องการความสม่ำเสมอในแผนทุกทีมสังเกตได้พอป็อกบาจะเล่นดีถ้าเป็นแผนเดิมๆสม่ำเสมอแล้วเขาเป็นหนึ่งในตัวนำจริงๆ
อืม อืม
แต่พอเขามาอยู่แมนยูเนี่ยบางทีให้ไปเล่น holding midfield บ้างบางทีให้ไปเล่นกองกลางตัวแบบยืนตำแหน่งกองกลางตัวรับบ้างบางทีให้ไปแบบเป็นตัวพักบอลบ้างเขาไม่ได้เล่นตำแหน่งที่เขาอยากเล่นแล้วก็ไม่ได้มีตัว
ครับ
support เขาจริงจังตลอดเวลา
อืม อืม
ซื้อมาคือ support ได้แต่ไม่ได้ support เต็มที่ผมก็เลยคิดว่านั่นคือปัญหา
ใช่แต่จริงๆแล้วโอเคถ้าเรามาพูดถึงในปีที่แล้วป็อกบาเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะแต่เอาในฤดูกาลเนี้ยคือผมว่านักเตะหลายๆคนของแมนยูอ่ะก็เล่นไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันดีมากแล้วเหมือนเขาจับทางว่าบรูโน่เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้บอลมันต้องไปขึ้นทางบรูโน่ไงแล้วบางครั้งเนี่ยมันบีบให้มันขึ้นที่ป็อกบาแล้วป็อกบาเหมือนกับก็เป็นสไตล์เดิมอ่ะบางครั้งมันต้องทำคนเดียวเยอะเกินไปคือกูต้องลงไปเล่นรับ แล้วก็ต้องขึ้นมาเล่นรุกด้วยแล้วคือตามธรรมชาติแล้วพอป็อกบาเนี่ยมันไม่มีคนจ่ายให้มันก็จะต้องอย่างนี้
อ่าใช่
ปังปึ๊บมาปึ๊บปึ๊บปังมันก็เป็นเรื่องปกติอีกมันเหมือนกับว่าเขาอะรับหน้าที่ไปมากเกินไปอย่างเช่นคนจะมองว่าเอ้าแล้วทำไมเกมไลซิกเล่นดีเพราะอะไรเพราะเกมไลซิกมานาเกียสมันมาแม่งวางหมากผิดแล้วก็วางตัวมาไม่คิดว่าแมนยูจะมาเล่นในรูปแบบนี้คิดไม่คิดหรอกว่าจะมาแบบมีเฟรดมาแบบนี้เป็น
ใช่
มีฟันเดอร์เบกลงเป็นบรูโน่ไม่ลงแบบนี้ป็อกบามันก็เลยแบบเฉิดฉายแต่พอมาเล่นในเกมลีกอะซึ่งป็อกบามันก็หลายครั้งแล้วที่แบบบางครั้งเนี่ยโอเค
อืม
ผมว่าอีกหนึ่งอย่างที่ป็อกบาหายไปคือลูกวางบอลยาว คือเดี๋ยวนี้ผมว่าบางครั้งริมเส้นมันอยู่พอขยับไปอย่างเช่นชอขยับไป
อืม
overlap ขึ้นมาเพื่อนมันตีตั๋วเปล่าไปค่อนข้างเยอะเพราะบางครั้งแบบมันล็อกอะคือป็อกบาในช่วงนี้ผมว่าเขาครองบอลไว้กับตัวเยอะมากเกินไป
คือสังเกตนะครับทุกครั้งที่พอป็อกบาเล่นดีนะส่วนมากจะเป็นบอลระบบแบบว่าป็อกบาได้บอลเสร็จปั๊บป็อกบาเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงนี่คือด้วยความเร็วนะคือไม่ได้แบบ
อืม ครับ อืม
มองไปมองมานะคือเลี้ยงด้วยความเร็วขึ้นมาแล้วจ่ายไปให้คนอื่นแล้วตัวเองวิ่งหาช่องไปแล้วให้เขาจ่ายมาแล้วป็อกบาจ่ายแล้วยิงหรืออะไรก็ได้
อืม อืมอืม
คือเล่นบอลที่มันพยายามที่ direct มากกว่านี้
อืม
แล้วพอป็อกบาเป็นส่วนร่วม
อืม
ไม่ใช่ว่าพอป็อกบาเป็นตัวประคองเก็บ possession ฟุตบอลหรือว่าเป็นตัวจ่ายป็อกบาไม่เคยดีอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืม ครับ
ป็อกบาเป็นคนที่สมมติป็อกบาได้บอล จ่ายไปให้กับเฟร็ดแล้วกันแล้วป็อกบาวิ่งเข้าไปเสร็จปั๊บเฟร็ดจ่ายคืนให้ป็อกบาป็อกบายิงไกลเลยหรือป็อกบาจ่ายเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม อ่าฮะ
ป็อกบาเป็นคนที่เล่น give and go อ่ะดีมาก
อืม ครับ
แต่พอมาอยู่แมนยูป็อกบามันได้เวลาอยู่กับบอลเยอะแล้วกลายเป็นว่าบอลแมนยูคือตั้งแต่ยุคแบบที่ป็อกบาย้ายมาแล้วอ่ะมันชอบไปยืนรอกันข้างหน้าเยอะ
อืมไม่ออกกัน
แล้วป็อกบามันก็เลยต้องแบบไปจะกูจะจ่ายใครดีกูจะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็ไปผิดมันไม่อยากจะพูดว่ามันผิดที่เขาหรือผิดที่ทีมนะแต่ผมว่ามันเป็นการ
อืม อืม
match ที่มัน ไม่พอดีอ่ะ
อืม
คือทีมก็ไม่ได้การเล่นของแมนยูไม่ได้เหมาะสมกับป็อกบาแล้วป็อกบาก็ไม่ได้เหมาะสมกับการเล่นของแมนยูผมว่านั่นคือปัญหาหลักเลย
อ่ะฮะอันเนี้ยผมถามเผื่อแฟนบอลที่งงๆว่าทำไมถึงแมนยูถึงซื้อป็อกบามาตอนอยู่ยูเว่มันเทพขนาดมันเทพมากทำไมถึงแมนยูถึงต้องทุ่มเป็นสถิติโลกยอมซื้อมา
อันนี้ผมไม่รู้ถ้าผมเป็นแมนยูผมไม่ซื้อ
เออ เออ
เพราะว่า ตอนอยู่ยูเว่อะมันเทพจริง
อืม
เทพมากๆเลยนะผมชอบมากแต่พอเปียโลกับบีดาวไม่อยู่เขาเล่นไม่เทพเลยตอนที่เขาใส่เบอร์10เขากดดันมากจนที่เขาจะต้องไปทำแบบมีเคสไปใส่ตัวบวกไว้
อืม อืม อ๋อ
นิดนึง ให้มันแบบคือเขากดดันมากแล้วเขาเล่นไม่ออกเลยแล้วก็จะเล่นเป็นคล้ายๆแมนยูเนี่ยพลาดบ้างนู่นนี่บ้างลุกไม่ได้แต่ตอนมีตัวอื่นกองกลาง3-5-2ยูเว่มันมีกองกลางเยอะ
อืม
support กันดีแล้วแผนคอนเต้เป็นระบบอ่ะโอ้โหแกแบบชิ่งกันไปนู่นไปนี่เล่นง่ายไง
อืม อืม
แต่พอเป็นแมนยูแกแบบมันระบบมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนระบบคอนเต้หรืออะไรกีมันก็เลยจะมีปัญหาหน่อย
อืม
ผมว่าป็อกบาฝีมือมันดีแต่แค่มันไม่เหมาะสมกับแมนยูถ้าถามผมนะผมว่าแมนยูควรขายพอป็อกบาไปเพราะว่าทีมแมนยูตอนเนี้ยผมจะบอกให้นะกองกลางที่ผมเชื่อว่าเล่นเข้ากับระบบสไตล์ณตอนนี้นะได้ดีนะ
อืม
อาจจะเหลือเชื่อนะเฟร็ด แม็กทอม
อืม
บรูโน่
ดอนนี่อ่ะ
ดอนนี่แล้วก็มาติดเก็บไว้ยังใช้ได้อีกด้วย
อืม
ผมว่า5ตัวนี้แมนยูตัวนี้สุดละ
อืม
ป็อกบาเนี่ยมันผมว่า5ตัวนี้เล่าป็อกบาใส่เข้าไปเปลือง ขายป็อกบาไปคุณประหยัดค่าเหนื่อย
อืม
คุณได้ค่าคือขายไปคือ100 กว่าล้านแน่นอนมันไม่มีทางป็อกบา80อะ
อืม แต่สัญญาจะหมดไงอันนี้ประเด็น
ก็คือต้องรีบไงแต่ผมว่ายังขายได้สัญญาเหลือกี่ปี
อืม สัญญาก็คือต่อไป
2
อีกปี
เหลือแค่ปีเดียวเหรอ
ใช่แต่ถ้าอีกสองก็จะใช้ออปชั่นพิเศษอีกไง
ก็ต้องใช้ออปชั่นแล้วขาย
อ่า
เพราะว่าถ้าสมมติไปปล่อยแค่จบฤดูกาลนี้มันเหลือฤดูกาลเหลือหนึ่งปีใช่ไหม
ก็คือหนึ่งแล้วอีกหนึ่ง
อ๋อก็คือเหลือ2แหละ
อ่า
ถ้าอย่างนี้ขายได้แพงอยู่
อืม
แต่ถ้าสมมติมึงปีนี้มึงไม่ขายแล้วมึงเล่นต่อแล้วเขาไม่ต่อนะมึงจะเหลือแค่ปีเดียวผมว่าอันนั้นเหนื่อย
อืม อ่า ใช่ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ
ถูก
คืออย่างเช่นเอเกมที่เจอกับไลป์ซิกอ่ะคนก็จะมองเฮ้ยโหมันมีการคนพอคนคอยช่วยมีมาติชมีเฟร็ดมาแล้วป็อกบามันก็เล่นง่ายทำไมมันพรีเมียร์ลีกมันเล่นไม่ได้แบบนั้นเพราะเขารู้ว่าคุณต้องเล่นแบบนั้นไงอย่างเช่นเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเขาเอาเอลเนนี่เอาปาเตมาแล้วป็อกบามันเล่นไม่ได้ แล้วแบบบรูโน่ตั้งแต่ออกจากเกมบรูโน่หายไปเลยนะครับบรูโน่นี่ลืมไปแล้วเฮ้ยมึงยังไงอ่ะแต่พอแบบป็อกบาต้องแบบเป็นคนสร้างสรรค์ด้วยแล้วโดนมาบีบคือปาเตเรารู้อยู่แล้วคนอาจจะงงว่าเฮ้ยปาเตมันเก่งขนาดนั้นคุณดูเกมล่าสุดนะครับ
บรูโน่หายไปจากเกม จริงครับปาเต้เก่งจริงแต่ว่าป็อกบาเนี่ยผมบอกเลยว่าฝีมือมันมีนะมันย้ายไปมาดริดมันอาจจะเก่งมากก็ได้
อืม
คือมันอาจจะอยู่แมนซิตี้แล้วเก่งก็ได้คือเราไม่รู้ไงคืออนาคตมันจะย้ายไปทีมไหนผมไม่รู้แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าป็อกบาเป็นนักเตะที่มีฝีมือมาก
อืม อืม อืม
แต่แค่ผมว่า สไตล์การเล่นของเขาและสไตล์ที่แมนยูเล่นอยู่มันไม่เหมาะสมกัน
อืม
แต่ถามว่าวันหนึ่งเดี๋ยวป็อกบาเล่นดีไหมผมว่าเดี๋ยวป็อกบาก็ต้องมีเล่นให้ดีให้แมนยูอีกแต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอพอที่แมนยูจะควรจะเก็บไว้
อืมนะฮะก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าก็จริงแหละสำหรับผมเลยนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของเราแล้วผมว่าจริงๆอะแมนยูก็ควรต้องปล่อยป็อกบาออกไปนะแล้วถ้าสมมติว่าคุณลดค่าเหนื่อยไปด้วยแล้วคุณอยากได้ปีกใช่ไหมนะซึ่งแมนยูเนี่ยถ้าถามว่าได้แค่ปีกมาคนเดียวมันจะเป็นแชมป์ได้เลยไหม ไม่ได้บอกเลยนะครับไม่ได้ถ้าคุณปล่อยป็อกบาไปคุณอาจจะไปหา กลางอีกสักคนไหมแต่แน่นอนแหละผมว่าถ้าไปหาแบบกลางที่แบบตัวรับจริงๆอ่ะ
ผมว่าจริงๆแมนยูนะเนี่ยมึงปล่อยไปแค่ป็อกบามันก็100
เออ
กว่าล้านแล้ว
เออ
ไปซื้อซันโชแล้วซื้อซักกะเลียอะไรสักตัวนึงมา
เออ ที่ซากาเลียนี่ของดีจากกลัดบักมากเลยนะ
ถูกป่ะ ก็คือเนี่ยผมว่าคุณขายป็อกบาไปไม่ใช่หมายความว่าขายป็อกบาซื้อได้ทั้งซันโชซักกะเลียนะแต่คือขายป็อกบาไปอ่ะคุณซื้อซันโชก็ตีมันว่าคุณอาจจะเพิ่มอีกนิดนึงหรือว่าอาจจะเผลอๆก็คือ
อืม
เท่ากันไปผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะขายป็อกบาได้เท่าไหร่แล้วคุณก็ไปเพิ่มตังค์ซื้อซักกะเลียนะผมว่าอย่างเงี้ยแมนยูเนี่ยอันตรายขึ้นเยอะ
อืม ใช่นะก็เดี๋ยวคุณลองดูในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้เพราะกลัดบักแม่งคือแบบทีมที่ฟอร์มดีในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยลองไปดูนะครับคุณอาจจะงงอ่ะคือถามว่าได้ยินไหมเคยมีข่าวกับนอนเมื่อปีที่แล้วลองไปหาดูครับผมว่าในอนาคตอ่ะตัวเนี้ยจะเป็นของดีแล้วก็เป็นราคาแพงในอนาคต
แต่จริงๆแล้วนะถ้าเอาตามความเป็นจริงเลยนะจริงๆเราไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่า กองกลางทุกทีมมันไม่เป็นที่ต้องเทพแบรนด์เนมทุกคน
อืม
ผมว่าแมนยูมีบรูโน่และมีตอนนี้ฟันเดอร์เบกอะผมว่านักเตะที่แบบมีทักษะมีสมอง
อืม
IQ ฟุตบอลที่สูงมากๆ2คนแล้วอะพอในแดนกลางนะแล้วคุณยังมีเฟร็ดกับมาติกับแม็กทอมิเน่ซึ่งแบบทำหน้าที่ของเขาจริงๆมันก็ได้โอเคอะ
อืม อืม
ก็พอแล้วจริงๆแต่ว่าสเปลซาคาเรียมันก็ดี
อ่าฮะ ก็จริงๆนะผมว่าโอเคนะเพราะว่าค่าเหนื่อยป็อกบาคือมันก็มันสูงอยู่แล้วอะนะฮะแล้วนักเตะแม่งพูดออกมาว่าผมก็มีความฝันอยากไปมาดริดผิดไหมไม่ผิดนะจริงๆอ่ะผมว่าถ้าปล่อยป็อกบาไปตอนเนี้ยผมไม่โกรธป็อกบาเลยนะผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าทีมมันยังแบบไปไม่ได้ถึงแบบจุดขนาดแชมป์ขนาดนั้นน่ะยกเว้นว่าปีนี้มันจะได้แชมเปี้ยนส์ลีกอันมันก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็ไม่แน่มันก็หลายๆอย่าง
มันไม่แน่นะเกิดขึ้นได้
ใช่มันก็ไม่แน่เหมือนกันแต่คราวนี้อ่ะเรามาพูดถึงนิดนึงพี่เรื่องของแผนถ้าสมมติว่าแมนยูเล่นเป็น4-2-2-2อ่ะมันจะมีป็อกบาจะขึ้นดีขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
อืม
คือมันอาจจะดีนะแต่ผมก็ว่าไม่ดีมาก
อ่า อืม
ป็อกบาควรจะเล่นขั้นต่ำเลยคือ 4-3-1-2
อืม
หรือไม่ก็ 4-4-2 Diamond
อืม
จริงๆป็อกบาเล่น 4-4-2 Diamond ได้ดีมากนะ
อืม
ไลป์ซิกเล่น 4-4-2 Diamond
อืม
แมตช์เจออาร์เซนอลก็เล่น 4-4-2 Diamond แต่คนละแบบกันเพราะอะไรเพราะว่าไอ้แมตช์เจอไลป์ซิกอ่ะ
อืม
มันยืนเป็น defensive midfielder
อืม
เฟสป็อกบา
อืม
แล้วก็ตัวรุกเป็นฟานเบก
อืม
มันยืนอย่างนี้จริงๆแต่พอมาเป็นแมตช์เจออาร์เซนอลอ่ะมันขยับ
อืม
บางทีตัวลุกขึ้นไปเป็นหน้าอีกตัวนึงแล้วก็กองหลังขึ้นมาช่วย support มันดูเหมือน 3-4-3 ในบางจังหวะในเกมรุกโดยเฉพาะครึ่งหลังอะป๊อกมันเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้
อืม จริง
มันต้องมีคน support ตลอดเวลามันต้องมีช่องทางจ่ายบอลที่ป็อกบาจะหาช่องทางเอาตัวรอดออกไปได้
ๆอืม
มันต้องมีตลอดการ support ของป็อกบาสำคัญมากผมว่าแมนยูจะไม่ได้ 4-2-2 ถึงผมว่ามันยังไม่เหมาะกับป็อกบา
ยังไม่เหมาะกับป็อกบาถ้า
และสไตล์การเล่นของนักเตะที่อยู่เป็นเพื่อนร่วมทีมมันก็ไม่เล่นแบบสไตล์แบบที่ป็อกบาเป็นแบบตัวที่ทุกคน support เพราะทุกคนของแมนยูพอมันลุกอะมันจะพยายามขึ้นกันไปหมดแล้วป็อกบาได้บอลไม่รู้จะจ่ายใคร
อืม
ผมว่านั่นคือปัญหา
คือคนก็จะมองอีกแบบนึงนะพี่คนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็กลับมาเล่น4-2-3-1ดิป็อกบายืนคู่กับฟานเดอร์เบกไปเลย
แต่นี่คือแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ป็อกบายูไนเต็ดไง
อ่า
คือไม่จำเป็นที่ต้องให้ป็อกบาเล่นดีแต่ถ้าคนอื่นเขาเล่นดีกูทำไมกูต้องสนใจว่าป็อกบามันจะเล่นดีแบบเขา แมนยูไม่ควรไปเปลี่ยนแผนเพื่อให้ป็อกบาเล่นดี ในเมื่อนักเตะคนอื่นถ้าเล่นแผนเนี้ยแล้วทุกคนเขาเล่นดีกันอยู่อ่ะ
อ่ะฮะ
มึงจะไปเปลี่ยนแผนเพื่อให้คนนึงเล่นดีทั้งที่กองกลางคนอื่นเขาเล่นดีในแผนนี้ทำไม
คราวเนี้ยมันก็ต้องมาดูแล้วว่าเราต้องมองไปถึงทางเกรเซอร์อันนี้คือแบบ ผมคิดแบบว่า เวอร์วังมากเลยนะพอไปถึงเกรเซอร์มองถึงเอสด้วยว่าเฮ้ยป็อกบาไม่ได้นี่คือตัวแฟชั่นของแมนยูเลย กูต้องเอาป็อกบาเก็บไว้ก่อนผมคิดว่าถ้าเก็บไว้ขนาดนั้นถ้าแบบว่าระบบมันพังขนาดนั้นแล้วถ้าถึงป็อกบาใจก็ไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วเหมือนกับว่าถ้าลงไปกูโดนด่าประจำเลยชาวเสียจุดโทษอีกแล้วอย่างเงี้ย เก็บไว้ดีกว่าจนถึงวินาทีสุดท้ายอ่ะผมว่าแม่งโคตรไม่คุ้มเลย
ก็ไม่คุ้มคุณเสียเขาฟรีหนึ่งรอบแล้วคุณซื้อเขากลับมา100 ล้านแล้วคุณจะเสียเขาฟรีอีกทีเหรอ
เออ เออ
คือมันไม่ใช่มันไม่ได้ว่าไอ้นั่นนะคือมันโดนคนอื่นล้อแน่นอนอ่ะ
อ่าใช่
มึงเสียฟรีสองรอบอ่ะ
อีกสองอย่างที่จะถามพี่พี่คิดว่าในปีเนี้ยแมนยูควรจะแบบโฟกัสอะไรมากกว่ากันระหว่างแชมเปี้ยนส์ลีกกับพรีเมียร์ลีก
ผมบอกเลยเต็มร้อยเลยแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
โฟกัสเถอะผมไม่ได้ขายฝันให้แฟนแมนยูนะแต่ผมบอกเลยว่าคุณน่ะ
อืม
ไม่มีทางแชมป์พรีเมียร์ลีกอะ
คิดว่าแบบนั้นเลยใช่ไหม
แต่คุณมีสิทธิ์แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก
ถึงแม้ว่าในฤดูกาลเนี้ย
มันอาจจะฟังดูแรงไปนะแต่สำหรับผมนะคือมันอาจจะแชมป์ก็ได้ผมไม่รู้
ทีมอื่นจะไม่ค่อยนะ อ่า
มันอาจจะโคตรปาฏิหาริย์ก็ได้ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้หมดนึกออกว่าลีกอาจจะแชมป์ก็ได้
อ่า
แต่ถ้าดูจากความเป็นไปได้อะผมว่าแมนยูอะมันยังไม่ได้เป็นทีมที่เหมาะสมที่จะเป็นแชมป์ลีกเนี่ยมันได้ยากมาก
อืมต้องสม่ำเสมอ
เพราะลีกอ่ะมันต้องมีความเขี้ยวต้องเล่นดีแล้วต้องมีความสม่ำเสมอแล้วคุณไปเจอทีมเล็กคุณต้องเล่นแบบนี้คุณเจอทีมใหญ่คุณต้องเล่นแบบนี้คุณเจอ
อืม อืม
มันเป็น38แมตช์มันเหมือนแข่งมาราธอนอ่ะ
อืม
แมนยูศักยภาพของทั้งทีมอ่ะทั้งโค้ชนักเตะทุกอย่างประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมกับการไปชนะฟุตบอลแบบมาราธอนแต่แบบตัดเชือกผมเชื่อเลยว่าแมนยูมีสิทธิ์แชมป์อันนี้ไม่ได้พูดอวยนะแมนยูอ่ะเปอร์เซ็นต์ได้แชมป์ลีกสูงกว่าลีกเยอะมากตอนนี้
อืม มัน คือผมให้มองนี้ว่าอย่างเช่นปีที่ลิเวอร์พูลปีที่ยังไม่ได้เทพมากปีที่ฟานไดค์เพิ่งมายังทะลุเข้าไปถึงรอบชิงได้โอเคถ้าไม่แน่ถ้าคาริอุสไม่พลาดอ่ะอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้นะ
ก็ปีอิสตันบูลอ่ะลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เทพในลีกนะแต่ลิเวอร์พูลแชมป์อ่ะ
อืม อืม
คือมันมีหลายทีมนะที่ไม่ได้เทพในลีกแล้วเป็นแชมป์ได้
อืม
คืออย่าเรามาดริดก็หลายรอบ
อืม
คือเราอย่าไปมองว่าแชมเปี้ยนส์ลีกแม่งเป็นถ้วยที่ใหญ่กว่าแล้วเราต้องเก่งกว่าถึงจะนั่นไม่ลีกเนี่ยมันต้องเอาความสม่ำเสมอตลอดแต่แชมเปี้ยนส์ลีกคือแบบสั้นๆอ่ะกูจัดการฟอร์มมาถูกจังหวะนี้โอเคเลย
อืม
ผมว่าแมนยูมีสิทธิ์แล้วแมนยูเป็นทีมสไตล์การเล่นของแมนยูคือบอลที่รุกแบบเนี้ยมันเหมาะสมกับแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
อ่าฮะ
เหมือนฤดูกาลนี้นะ ต้องเล่นแบบนี้นะ
ใช่ แล้วคือตอนเนี้ยฟอร์มในบ้านแมนยูคือแบบแม่งแย่มากอ่ะ
เปเจนี่คือรองแชมป์นะครับ
อืม
แมนยูเล่นนี่ outplay เลย
อืม
ไลป์ซิกนี่ไม่หมูนะครับไลป์ซิกเนี่ย
อืม
ขนาดโดมอ่ะเซียนบุนเดสของเราอ่ะยังบอกเลยว่า
อืม เออเออเออ
เขาคิดว่าเนี่ยไลป์ซิกเนี่ยอันตรายสุด
แต่เขาก็บอกเขาก็กลัวเกมสวนกลับแล้วไลป์ซิกก็มาพลาดจริงๆอืม
แล้วคือไลป์ซิกมันชอบวางแผนผิด ผมว่ามันวางคือโซชามันไปเปลี่ยนแผนพอดีไงมันฉลาด
อืม ใช่สุดท้ายแล้วนะฮะ คิดยังไงกับบล็อกบาร์ในการเข้าทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ไอ้แมตช์อาร์เซนอลนะที่เสียจุดโทษให้ออบาเมยองนะ
ใช่ คือก่อนหน้านั้นก็มีอยู่อีก
ที่เป็นทำฟาเบลลินเนี่ย
ใช่ใช่
ผมว่าคือมันเป็นได้อยู่ยูเว่แล้วแต่อย่างคือพอบ็อกบาเป็นคนที่เขาเรียกปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะเขาเพราะว่ามันเป็นคนเข้าบอลเก่งมันเหมือนโมโมซิโซโก้อะของอดีตลิเวอร์พูลยูเว่
อืม อ่า อ่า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 ฮะ
มันแย่งบอลเก่งด้วยการใช้เท้าใช้อะไร
อ่าฮะ
ไอ้จังหวะนั้นน่ะผมเข้าใจมันนะ
อืม
คือผมเชื่อว่าเราเคยพลาดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วคือมันเชื่อว่าจะไปได้จริงแต่จังหวะที่มันไปไอ้คนนั้นมันขามันขยับพอดีแล้วมันไปโดนก็คือฟาวล์จริงอ่ะแต่ว่ามัน
อืม
คือมันถามว่ามันดูโฉงฉางไหมมันเป็นกองกลางอ่ะ
อืม
แล้วมันมาทำหน้าที่นั้นซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นหน้าที่หลักมันแต่มันก็มาทำแต่
อืม
มันทำก็ไม่ดีแหละแต่แค่ผมว่าอย่าไปโหดร้ายกับมันมากในเรื่องเข้าแบบนั้นเลยเพราะว่าถ้ามันไม่เข้าเป้าก็หลุดอะ
อ่าฮะ แต่เอาจริงๆอ่ะคือลูกเนี้ยคือความที่ความใหญ่ของป็อกบาแล้ว speed เบเยรินโอเคมันเร็วมากแต่จังหวะนั้นอ่ะคนอาจจะมองว่าจริงๆมึงวิ่งไปบังก่อนก็ได้มึงไปเตะกันมันเขาก็พร้อมจะล้มอยู่แล้วคือมันฟาวอยู่แล้วอ่ะ
ใช่แต่คือจังหวะเขาไม่ได้คิดจะเตะไง
เออ
มันคิดจะไปแย่งบอลไปจิ้มบอล
คือ ด้วยความที่แบบว่าคุณเป็นคนที่แบบปึ๊บแล้วกะเท่คือลูกนั้นถ้าแยกกับมันเล่นต่อเลยคือมันเท่
เออ
แต่คือป็อกบามันเป็นแบบนี้แล้วมันบ่อยมากเกมที่เจอสเปอร์ก็เป็น
ใช่ มันเป็นสัญชาตญาณบางทีนะคือเราอย่าไปมองว่าเขาตัดสินใจเราดูภาพช้ามีเวลาเห็นไหมนักเตะบางทีแบบมึงจะใช้มือทำไมอ่ะ
อ่า อืม
บางทีมันติดอ่ะ
พักอกมาก็ได้
มันติดอ่ะ
เออ
ใช่ไม่บางทีมันใช้มือตบเลยอ่ะมันติด
อ่าอ่าฮะ
บางทีมันมีเยอะ
อ่า
จังหวะแบบนี้คือเราก็ไม่ว่าไม่น่าหรอกมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้โง่นะมันกะเข้าดีแหละแต่แค่มันเสียเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายไปนะฮะ
หวังดีมาส่งร้ายไปมันน่าสงสารนะใจอย่าไปว่ามันเลยมันไม่ได้โง่ถ้ามันไปแบบสไลด์เขาเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วไปโดนเนี่ยโง่
อ่าฮะ อ่า
หรือว่าแบบเขาบังอยู่แล้วแล้วเขาพลิกไปแล้วก็แบบไปเกี่ยวเขาไปดึงอะไรเงี้ยแต่จังหวะนี้มันอยากจะแย่งบอลมันไม่ได้ไปโง่ถีบเขา
อ่าฮะเทียบกันระหว่างโมโซกูกับป็อกบาใครเข้าบอลโง่กัน
มาโซกูแต่จริงมาโซกูก็ไม่ได้โง่มากมันเสียเหลี่ยมเขา
เออ
เขาพุ่งอยู่เขาจะรอล้มอยู่แล้ว
คือถามว่าฟาวไม่ฟาวจริงนะอันเนี้ยที่แบบมอยส์ออกมาพูดอ่ะ
ฟาวจริง
คือมันฟาวคือมันเป็นตามกฎแต่มันฟาวเว้ยคือมันฟาวตามกฎทั้งสองแบบแต่คือมันในกรอบเขตโทษคุณต้องละเอียดมากกว่านี้อ่ะ
อ่ะ ง่ายๆอ่ะเบนซ์อยู่อย่างเงี้ยแล้วผมอ่ะไปโดนแค่เนี้ย
อ่ะ เอาโอ้ล้มดิ
จริงๆอ่ะไอ้เบนซ์มันล้มอ่ะผมก็ฟาวแล้วเพราะผมโดนมันจริง
เออ เออโดนตามกฎ
แล้วมันล้มจริงแต่คือมันถึงมีดุลพินิจผู้ตัดสินไงก็เขาต้องดูด้วยว่าไอเนี้ยมันพุ่งขนาดไหน
อ่า เออแต่ถ้าโอ้อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่หรือว่าแบบมึงโดนแค่เบาๆ
เออ
จริงๆโดนแค่เนี้ยแล้วมันพุ่งล้มจริงๆผมก็ฟาวแล้วเพราะผมไปโดนมันไงแต่คือจริงๆเขาต้องดูดุลพินิจเพราะว่าแบบผมอัดมันแรงเข้าไปหรือเปล่าหรือไม่นั่นเหมือนกระโดดมงอ่ะพอกระโดดมงไม่ขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครับ เออ เออ เออ
และไอ้นั่นก็เจ็บหน้าตลอดบางทีโดนไปเหลือแต่เนี้ยคือคนมันกระโดดมงอย่างนี้ไม่ได้ไงมันก็ต้องกระโดดอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่า ใช่ใช่คือคนเรามันไม่มีใครขึ้นอย่างนี้ไง
เออมันก็เลยแบบแล้วแต่คนอ่ะ
คือมันก็ต้อง เป็น balance ตัวเองนะฮะ
แต่ผมว่าทั้งพอป็อกบาแล้วมาซูกูผมว่าไม่ผิดทั้งคู่อ่ะมันก็เป็นจังหวะที่เสียเหลี่ยม
อ่า อ่าฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็พี่ฟานคิดว่าป็อกบาโอเคแหละว่าเขาไม่ได้แย่เกินไปแต่ควรจะปล่อยไปดีกว่าแล้วหาเงินไปซื้อคนอื่นมา
คือดีกว่าเสียฟรีแล้วก็แมนยูตอนนี้ขอบอกเลยว่าป็อกบาไม่ได้เป็นตัวที่
อืม
แมนยูต้องพึ่ง
อืม
แมนยูพึ่งคนอื่นได้
จริงๆนะผมก็แอบคิดเหมือนกัน
คือป๊อกถ้าตอนนี้ป็อกบาเจ็บไปแมนยูไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมากเลย
คิดเหมือนกันเพราะว่าผมก็คิดว่าถ้าสมมติว่าป็อกบาเจ็บไปเนี่ยเอาฟันเดอร์เบกมาแล้วกับบรูโน่สลับกันขึ้นสลับกันลงมันอาจจะ smooth ได้
ถ้าเล่น 4-2 diamond ต่อนะ เอามาติดและแม็กทอมยืนเป็นกองกลางตัวรับนะ
อืม
แล้วซ้ายเป็นเฟสขวาเป็นฟันเดอร์เบกนะ ตัวรุกเป็นบรูโน่นะก็ perfect แล้ว
ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะที่อาจจะมีลงไม่แน่ว่าเจออิสตันบูลพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะสำหรับผมนะตัวผมว่าป็อกบาเนี่ย น่าจะต้องปล่อยแล้วผมว่า
แต่โซชายังให้ความเชื่อมั่นอยู่
ใช่คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยป็อกบาเอ้โซชาแบบป๊อตไปหรือเปล่าแต่เขากล้า drop แล้วคือ
เฮ้ยมันโอเคนะมัน
เฮ้ยพอกล้า drop มาผมคิดเฮ้ยแน่นอนว่ะแต่พอกลับแต่ผมไม่แปลกใจที่ส่งลงนะเจอกับอาร์เซนอลนะเพราะว่าเขาฟอร์มดีอยู่แล้วนะฮะฟอร์มดีอยู่แล้วแล้วก็คือโอเคแหละว่ามันเป็นจังหวะผิดพลาดนิดเดียวจริงๆแมนยูก็มีจังหวะโอกาสเหมือนกัน
อืม
นะฮะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปแล้วกันแล้วก็วันเสาร์นี้นะก็จะมีอะไรนะซิตี้กับลิเวอร์พูลนะก็รอดูกันได้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์รวมนะฮะวันพฤหัสแล้วกันนะฮะก็วันนี้ครับผมเลสเบนกับพี่ฟาลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีคร
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ
ับ